สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ 30 นะครับเดือนสิงหาคม 2566 นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆถ้าเกิดผมลงแนวทางช้ายังไงผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่าวันนี้นะครับรู้สึกว่าเน็ตผมช้ามากนะครับสงสัยจะหมดสิ้นเดือนแล้วนะครับพี่ๆ นะครับก็เติมเป็นรายเดือนแต่ว่ามันหมดนะครับเนาะก็อาจจะช้าหน่อยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้ถามว่าสุดปังไหมผมว่านะครับ ปังนะครับพี่ๆเพราะว่ามาตัวเจาะทั้ง3รอบเลยนะครับ มาตัวเจาะทั้ง3รอบเลยเมื่อคืนนี้มีพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาหลายท่านอยู่ว่าเสียดายที่ไม่ได้ตามนะครับเนาะ สำหรับแนวทางนะครับผม ของเราลาวกาชาดนะครับผมให้3กับ9ไปผลที่ออก330ไอ้030กับ37นะครับพี่ๆในรอบนี้9ไม่มานะครับใครเอา3ไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างครับเข้าไปที่30แล้วก็37เนาะตัวเจาะของเราเข้าไปที่30นะครับ เน้น36เนาะออก37นะครับเสียดายแต้มเดียวนะครับ ยังดีมา30นะครับผมส่วนดาวโจนส์ VIP ให้2กับ8ไปผลที่ออก1 2 7กับ4 5นะครับ8ไม่มานะครับสายรูดไม่มา2รอบแล้วนะครับใครเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่27ตรงๆนะครับผม3ตัวผิดตัวเดียวนะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับพระเอกของเรานะครับ8ให้8กับ6ไปผลที่ออกนะครับพี่ๆ ผลที่ออก2 6 7กับ69นะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่6นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับผมเด้งบนเด้งล่างของเราเจาะเข้าที่67ตรงๆเน้นๆนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับสายเจาะแล้วก็สายรูดนะครับในรอบปกตินะครับผม ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับก่อนนะครับไปรับชมก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคเนาะบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งผ่านมาเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเข้าไปทักทายได้นะครับ วันนี้นะครับผมลาวกาชาดนะครับ ในรอบแรกผมได้เลข 5 แล้วก็เลข 9 นะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลข 5 นะครับให้ไปที่เลข 5 90 93 97 50 53 57 นะครับผม3ตัวให้ไปที่ 953 นะครับ นี่เลย 53 นะครับ 57 แล้วก็ 90 นะครับผม ท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับผมได้เลข 6 แล้วก็เลข 2 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 2 นะครับผม 62 64 65 21 24 25 นะครับผมเม็ดเดียวให้ไปที่ 624 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับดาวโจนส์ VIP ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ ดาวโจนส์ปกติค่ำคืนนี้ผมได้เลข 8 นะครับกับเลข 2 เนาะ แต่ว่าสายรูดคืนนี้ผมให้ไปที่เลข 2 นะครับ 81 84 86 21 24 26 นะครับผม 3 ตัว 8 2 4 นะครับ รู้สึกว่าดาวโจนส์ VIP เนี่ย 6 เดือนดีมากนะครับพี่ๆ6 เดือนดีมากนะครับ ถ้าใครขึ้นชอบก็ตามได้นะครับ 6 แต่ว่าอันนี้ผมทำตามสูตรคำนวณนะครับ ได้ 8 กับ 2 เนาะ เราเน้นไปเลยนะครับพี่ๆ86 เนาะ26 แล้วก็ 24 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้ง 3 รอบก็แล้วกันนะครับผมใครชื่นชอบแนวทางเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ค่ำคืนนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ